ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว AIS 5G พริกไทยตราไร่ทิพย์ ร้านเฮียย้งถอดเสื้อไข่ขยี้ยังมีอีกหลายเมนูเอาใจทั้งเด็กและคนทำงาน แถมเดลิเวอรี่ออเดอร์เพียบค่ะ เข้าซอยตรอกซุงบางรัก สังเกตแวบเดียวก็รู้ว่าใช่ วันหนึ่งใช้ไข่เยอะมาก 30 แผง up ทีเดียวทำให้เปลือกไข่เหลือเพียบค่ะ แต่เฮียย้งกลับเอาไปทำประโยชน์ได้ คืออะไร ไปฟังไอเดียจ้า
เฮียคะไอเปลือกไข่นี่ทำอะไรอะคะ
ครับ อ๋อเปลือกไข่ที่ตากแห้งเสร็จแล้วก็ไปตำใส่ชูรสไปทำปุ๋ยครับ
ใส่ชูรสด้วยเหรอ
ใส่ชูรสด้วย
ใส่ผงชูรสเยอะไหม
ไม่เยอะครับนิดเดียวถ้าใส่ชูรสด้วยมันจะอร่อยไง
หมายถึงต้นไม้จะอร่อย
ใช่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 จริงๆอ่ะส่วนใหญ่ผมจะเก็บแบบเนี้ยเก็บแบบแห้งไปให้พวกชาวสวนเขาอะครับ
โอเคเยี่ยม แล้วบางทีเขาไปทำต่อเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ให้เขาไปทำต่อเองอย่างของเราก็ทำเล็กๆน้อยๆจริงๆเขาไม่ต้องตากให้แห้งหรอกแต่ถ้าจะเก็บไว้ให้เขาเราไม่ได้ไปให้เขาเลยกลัวมดขึ้นกลัวแมลงวันมาเราก็ตากให้มันแห้งๆซะแล้วมีเวลาก็ค่อยเอาไปให้เขา
แต่ต้องตากแห้งด้วย กี่วันคะ อ๋อ ต้องตากแดดกี่วัน
จริงๆแดดอย่างช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแดดเดียวก็
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วแห้งแกะ
ก็แค่แดดเดียว
มันกันมดกันแมลงได้ด้วย
อ๋อเหรอเฮียเคยลองหรือยัง
อ๋อก็มีใส่พวกนี้อยู่อะเล็กๆน้อยๆเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ย
หมายถึงกระบองเพชร กระบองเพชรก็ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้ใส่
อุ้ยตายแล้วเป็นปุ๋ยชั้นดีนะจ๊ะเมื่อกี้เรามีพูดอยู่ตั้งแต่ต้นเลยว่าเฮียมีลูกสาวสองคน เฮีย
ครับ
ลูกสาวสองคนยังไงบ้างเนี่ย
ลูกสาวสองคนก็เรียนจบแล้วทำงานแล้ว
แล้ว plan ไว้ว่าแบบเขาจะมาต่อยอดทำต่อที่ร้านไหมเฮียหรือว่ายังไง
ตอนนี้เขายังสนุกกับงานอยู่แต่ก็มีแผนว่าเขาอยากจะต่อยอดถ้าเบื่อเขาก็จะออกมาทำเหมือนประเภทขายเป็นแฟรนไชส์ครับอย่างไข่ขยี้เนี่ยขยายสาขาได้ตอนนี้ก็ลูกสาวสองคนเขาก็คิดกันอยู่ว่า
อ๋อ
จะทำยังไง
อ่าโอเค
เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แห้งๆกินง่ายเก็บกินได้ ก็อันนี้ก็หลังๆนี่ไม่ค่อยมีเวลาคุยกันเท่าไหร่แต่ก็คุยกันคร่าวๆว่าอย่างนี้
เดี๋ยวลอง
ว่าป้าเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าหนูเบื่อจากงานแล้วสอนหนูด้วยนะ
โอเคแต่ว่าเรามีไอเดียความคิดเดี๋ยวเราไปถามนิดนึงว่ารุ่นใหม่เขาว่ายังไงบ้างนะจ๊ะ
ใช่
นี่น้องซิงกับน้องซอนนะคะลูกสาวของคุณพ่อนี่พ่อเขาบอกเลยนะว่าแบบว่าน้องสองคนจะต้องภูมิใจในตัวเขานะเขาพูดตั้งแต่ต้นเลยเมื่อกี้ ภูมิใจในตัวพ่อไหม
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจค่ะ เลี้ยงพวกหนูมาได้โต ขนาดนี้
อันนี้อยู่เท่าไหร่กันละคะ
27แล้วค่ะ
27
ค่ะหนู 28ค่ะ
ปีนี้27
27 28เอาทำงานเห็นคุณพ่อบอกจริงๆเนี่ยทำงานอยู่ข้างนอกมีอาชีพที่ตัวเองทำกันอยู่ประจำไม่ได้แบบค้าขายอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตั้งใจว่าเอ๊ะวันหนึ่งจะแบบไปต่อยอดธุรกิจพ่อยังไงบ้างคะ
่ จริงๆแล้วอะค่ะเป็นคุณพ่อวางแผนให้แล้วเขาคือเหมือนกับเขาเกริ่นขึ้นมา
โอ้ ค่ะ
ค่ะว่าแบบเออจริงๆอาหารแล้วเราก็อร่อยนะไปแบบ เอออาจจะทำแฟรนไชส์ได้ไหมหรือจะทำเป็นซอสของอาหารของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ให้พวกหนูลองคิดดูว่ามันสามารถทำอะไรต่อไปได้บ้างเพราะว่าเขาเกริ่นมาให้แล้วก็เขาไม่รู้ต้องทำยังไงก็ให้พวกหนูคิดต่อ
ให้มาเป็นการบ้าน
อ่า
ใช่ให้เหมือน
ว่าเราจะทำยังไงต่อไปในอนาค่ต
ใช
แล้วน้องแผนไว้ว่าน้องอยากทำอะไร
ดูเกี่ยวกับพวกเรื่องแฟรนไชส์อยู่เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะหมายถึงว่าศึกษาง่ายที่สุดเพราะถ้าเกิดเป็นพวกทำซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะค่อนข้างยากเพราะมันเกี่ยวกับมีกระบวนการการผลิตหลายๆอย่างด้วยก็เลยคิดว่าแฟรนไชส์น่า
อ่า อ่า ค่ะ
จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วได้เร็วที่สุด
คาดเดาว่าจะเมื่อไหร่คะ
อยากให้เร็วที่สุดก็คือไม่เกิน5 ปีซึ่งมันก็ยังนานอยู่
อ่า 5 ปี
ใช่เพราะใช่เพราะว่าหนูก็ยังมีงานที่หนูทำอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆคิดค่อยๆทำไปละกันประมาณนี้
อืม เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดออกมาทำเกี่ยวกับเรื่องแฟรนไชส์คือหมายถึงจะออกจากงานมาแล้วก็มาดูแบบเต็มตัวอะไรอย่างนี้ไหม
คิดว่ามันต้องจริงจังอย่างนั้นใช่ใช่ค่ะ
มันต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม เออแต่จริงๆก็เป็นแฟรนไชส์ไข่ขยี้ร้านขายไข่ขยี้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่กินง่ายนะคะสำหรับหนูก็คือ มันก็ทำได้เร็วแล้วก็กินง่ายด้วยไม่หกเลอะเทอะมันแห้งๆอะค่ะ
อ่า อ่าเหมือนที่ป๊าบอกเมื่อกี้นี้ว่ามัน
คิดว่าได้อยู่ ใช่
แบบมันมีความเผ็ดมันมีความหอมแล้วมันเก็บได้นานหน่อย
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเป็นไอเดียที่ดีลองดู
ก็คิดว่าได้นะคะเพราะว่าอย่างตอนนี้ไข่ขยี้อะค่ะที่ทำที่พี่เห็นนะคะมันก็จะเป็นไข่ขยี้ใส่หมูสับแต่ตอนนี้เราเริ่มมีละไข่ขยี้ทะเล
อ่า อ่า
ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกซอยเป็นเล็กๆเล็กๆกินก็จะกรุบกรับกรุบกรับอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าเอาปลาหมึกกับกุ้งแบบซอยเป็นฝอยๆเหมือนหมูสับอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช
เลยอ๋อ
่ค่ะ
ใช่ค่ะแบบหมูสับนี้แล้วก็ผัดคลุกเป็นไข่ขยี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เป็นไข่ขยี้ทะเล
เออ เออไอเดียดีนะเออดีดีดี
ค่ะหรือไม่ก็ช่วงนี้ก็มีแบบไข่ขยี้คู่กับอย่างอื่นเช่นไข่ขยี้กับหมูกรอบ
อ่า
ไข่ขยี้กับกะเพราแต่ไข่ขยี้หมูกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกค้า request ก็จะมีคู่กันเหมือนกัน
ไข่ขยี้กินคู่กับอะไรก็ได้ทุกอย่างเลยค่ะอร่อย
เออเนาะ ไอเดียดีอ่ะเพราะจริงๆพี่ก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะเมื่อกี้นี้เอาพอหนูพูดมามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากทีเดียวคิดว่าการบ้านที่ป๊าป๊าให้มาสิ่งที่เราคิดว่าเราจะต่อยอดเนี่ยจะสำเร็จไหม
ค่ะ ต้องสำเร็จต้องสำเร็จค่ะ
นี่สุดยอด
ต้องสำเร็จ
สำเร็จค่ะ
ต้องสำเร็จเนาะ
เราต้องทำให้สำเร็จใช่ค่ะ
เออพี่เป็นกำลังใจให้เราก็เชื่อว่า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
แล้วเราก็เชื่อว่ามันจะทำได้จริงๆเพราะว่าอาหารร้านนี้อร่อย แล้วก็ไข่ขยี้ที่เราบอกกันไปอ่ะคุณมันไม่ได้เหมือนไข่แบบไข่เจียวไม่ได้เหมือนไข่คนไม่ได้เหมือนออมเล็ตอะไรเหมือนที่เราเข้าใจอย่างนั้นเพราะเขาไม่ได้ใส่นมเขาก็มีแค่ปรุงรสอย่างเดียวต้องมาลองชิมมันมีความเผ็ดความหอมความแสบอะไรทุกอย่างอยู่ในนั้นรวมกันหมดเลยนะคะ ร้านเฮียย้งถอดเสื้อ
ค่ะ
นี่ตรอกซุงบางรักค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมแวะเวียนกันมาขอบคุณมากนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นกำลังใจให้สู้ๆ เอ้า หาแรงบันดาลใจทุกคนค่ะนอกจากการกินของอร่อยๆแล้วบางทีก็ต้องหาแรงบันดาลใจในการที่เราจะได้แบบมีพลังในแต่ละวันเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนพ่อค้าแม่ขายทั่วประเทศไทยด้วยนะคะสัปดาห์หน้าเป็นยังไงติดตามตลาดสดพระราม4 415 4:15 น.อย่าลืมนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตำแตงขนมหม้อแกงราคาไม่แพงรับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สนใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้